สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะตันก็หยิบเป็นหมวกของ Gucci นั่นเองนะคะ เป็น Bucket Hat นั่นเองค่ะใบนี้นะคะเห็นได้เลยว่าดาราหลาย ๆ ท่านนะคะ ใส่กันเยอะมาก ๆ นะคะ เพราะว่านี่เห็นแต่ไกลเลยนะคะ ว่ามีความเป็น Gucci สูงมากเลยนะคะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูเนาะ ใบนี้คือยังใหม่มาก ๆ เลยนะคะ นี่ใส่แล้วออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใส่ออกไปเที่ยวนะคะ หรือว่าจะไปถ่ายรูปเก๋ๆที่คาเฟ่ก็ได้นะคะ แบบนี้เนาะ ว่าถ่ายรูปขึ้นมากๆเลยนะคะสำหรับใบนี้นะคะเนาะเขาเป็นไซส์ S เนาะ นี่เดี๋ยวให้ดู ไซส์ S นะคะก็จะเป็น 57 เซนนะคะ ก็ลองวัดดูแต่ตันว่าส่วนใหญ่น่าจะใส่กันได้นะคะ ยกเว้นคนที่ศีรษะใหญ่มากๆ ก็อาจจะขยับเป็นไซส์ M เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นไซส์ L ก็ได้นะคะสำหรับใบนี้นะคะแบบตันเป็นคนไม่ได้ศีรษะใหญ่มากก็ใส่ได้สบายๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของน้อง Gucci นะคะ Bucket Hat ใบนี้นะคะ ก็สามารถทัก LINE @whitebrandname นะคะ มาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆ แบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆ ใหม่ๆ แบบนี้ค่ะ ท่านใดที่ชมรีวิวแล้วถูกใจอยากจะได้น้องกระเป๋านะคะ ก็แอดไลน์ @whitebrandname ตรงนี้เลยนะคะ เข้าไปสอบถามกันได้ทางนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ เราจะอัปเดตใน Line Open Chat ในนี้นะคะ แล้วก็ฝากกด Follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการจะซื้อ หรือว่าจะขายร้านของเราก็มีบริการนะคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ